ตำซั่วไข่เป็ดลูกเวียดนามนะพี่น้อง นี่ ปาโถ พุ่นนะ โอ้ย สีสันเป็นไงพี่น้องไปพี่น้องครับไปแซ่บกันครับผม ลุยเลย ขอสาวเสียนกันเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยพี่น้อง ที่ล่ะ แซ่บๆเลย ขอละ ขอก่อนเด้อ อืมไล่แตกพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องครับ อืม
โอ้
อืมมาละสนุกครับ ครับ
อืม
อืม ใครยังงามพี่น้อง อืม
อืม
ผมว่าอยู่ ใครเนี่ยมาจากน้องแพทด้วยพี่น้อง
อืม
กระถินริมรั้วพี่น้อง
อืมบึงบึงอยู่
นั่นหลาย อืม ลูกเต้ากันเลยพี่น้อง
อร่อยลุง
อืม จะสนใจมัน อืมกินอย่างเดียว ติดตามเด้อ
อืม
ยิงไก่ ยิงไก่ ธิดา
มันแซ่บเนาะจ้ะ
จ้ะ
มันแซ่บเนาะ แซ่บๆกันเด้อครับผม
อืม สนาม มา อืม <coughs> น้ำรัก
เพราะว่า กินมันก็หายใจแล้วว่ะ
อืม
อืม เป็นอยู่คนเดียวพี่น้อง มันนี้ไอ้บ่ได้นำ
อืม
ห่วยเพิ่นนี่ กินยำในหัดซะด้วยกัน อืม กับหมูต่อยไม่เสียบครับ นั่งไปนั่งมาอย่างหัว สิว่าเรื่องเป็นหัวให้พี่น้องฟังก็ลืมซะ
เอา
ฝากขึ้นเด้อเพราะอะไรว่ากินบักกะทินเนี่ย เบิดยามมันบ่ได้กินง่ายเด้กินแต่หยอดมันเด้
อืมไข่ขาวแข็งแข็ง
ค่อยคำแข่งกันหรอก บางคนก็มัก บางคนก็บ่มัก
น้ำพันเหลือง
อืม บางคนก็มักบางคนก็บ่มัก ไข่ขาว
สมัครไข่เหลืองมันมันมันเนาะ
มันกรุบกรุบดีคือหยังไข่ขาว โอ้บาทนี่ จะไปขายของหมดเนาะบาทนี้เนาะ
เยี่ยมตัวขายของอย่างดี
บ้าไม่ได้ความ มันกินได้ไข่แดงเนี่ยตัวเบียร์นี่เจียดคักเลย ว่าจะเป็นไข่ ดาวหรือไข่ยังไงยา
อืม
ขันลุงของลุงกินไปแล้วของเขาไปแต่งเพิ่นว่ามัน สีบานซาหามันเลือดรถให้
ป้าเฮ็ดหน้าจั่งใด ตอนศูนย์
อืม
ป้าเฮ็ดหน้าจั่งใดตอนศูนย์
มึงเห็นไหนนั่นอยู่บ่ พระดุรัต รู้จักอยู่บ่
หึบ่รู้จัก
บ่เคยเรียนมาทางบ่
บ่เคยเรียน
นี่ว่านะ
<laughs> จั่งซั้นติ
อืม บาดนี้เสียงเสียงมานี่โอ้ย กระจกสิบตันก็แตกย้อนเสียงแหละ อืมปาน
<laughs> ป้าบ่ปานนั้นเดะป้าออกจะน่ารัก
ปานนั่นแหละ เขาบอกกับลุง ผู้อื่นบ่ อืม
อืม
เขามาส่งเลยจ้า
อืม
อยู่ อั่น ค่ะ
อืม
อืมทำให้ร่างกายขอโทษค่ะ
อิหยัง
กัดแล้วน้ำมันกระเด็นออก
อืม อืม
กินแต่ไข่แดงเพราะว่า มันอันนี้
ดูมาลูกมา พายุ
ไม่เอารับของให้
หึ
ไปรับของให้
อืม
อืม อืม
อืม แซ่บพี่น้อง
เท่าไดจ้า เข้ามาเข้ามา
พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้เอาตำซั่วของมัก น้องจามันอยากกินตำซั่วไข่ลูกลืมบอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าตำให้กินแน่ครับ ผมก็ห้วย กินแต่ตำซั่วหลายๆผมว่า <laughs> พี่น้องครับทีเดียวผมก็อยากกินน้ำ <laughs> อ่าพี่น้องครับ
นึ่งแรงอยากกิน
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิงเป็นเซเวอร์ละกันน้องจ้าจ้าชาแนลลำเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ